5 เคล็ดลับนี้เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์อยู่แล้ว แล้วยังขายไม่ดีขายไม่ปังเลยนะคะ วันนี้ลองเอาสิ่งนี้ที่ครูแก้วมาแบ่งปันไปในวันนี้นะคะ เอาไปทำดู แล้วเชื่อนะคะครูแก้วเชื่อเลยว่าหลาย ๆ คนเนี่ยจะมียอดขายที่พุ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าทำแบบนี้นะคะสม่ำเสมอก่อนอื่นนะคะ เวลาที่เราจะขายสินค้าได้จะขายสินค้าดีอันดับแรก สิ่งที่เราจะต้องมีนะคะ นั่นก็คือสินค้าที่มีคุณภาพ สินค้าดีมีคุณภาพที่ครูแก้วว่านี้นะคะ นั่นก็คือ 1 ค่ะ เป็นสินค้านวัตกรรมนะคะ สินค้านวัตกรรมหมายถึงว่านะคะคือสินค้าที่นะคะสามารถส่งออกได้ทั่วโลกนะคะ ส่งออกได้ทั่วโลกเลยทุกประเทศนะคะ นี่คือสินค้านวัตกรรมนะคะ เป็นสินค้าที่ ใช้แล้วมีผลลัพธ์นะคะ คนใช้แล้วแบบมีผลลัพธ์ไม่มีผลข้างเคียงอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน นั่นแหละนะคะ ทุกคนลองหาดูว่าสินค้านั้นมันคืออะไรนะคะ แล้วเราค่อยเลือกสินค้านั้นมาขายนะคะ สินค้าใช้ดีนะคะ ทีนี้นอกเหนือจากสินค้าดีแล้วยังไม่พอนะคะ วันนี้ครูแก้วจะมาพูดในเรื่องของว่าทำให้เราขายดีด้วยทำให้เราเนี่ยได้กำไรด้วยนะคะ ได้กำไรเยอะนั่นก็คือ สินค้าจะต้องเป็นสินค้าที่ราคาดีนะคะ ราคาดีคุ้มราคานะคะ ลูกค้าซื้อไปแล้วก็คุ้มคนขายก็คือได้กำไรเยอะนะคะทุกคนนี่แหละนะคะ เราจะต้องรู้ในข้อนี้นะคะ หาสินค้าราคาดีให้ได้ หาสินค้าที่คุ้มค่าคุ้มราคาให้ได้นะคะ ใครไม่รู้ทักครูแก้วมานะคะครูแก้วมีบอกนะคะเดี๋ยวบอกตอนท้ายแล้วกันนะคะทุกคน การที่เราจะขายสินค้าได้นะคะ เราจะต้องรู้ปัญหาของลูกค้าก่อนนะคะ หลายๆคนที่บอกว่าขายไม่ได้ขายไม่ดีเลยเนี่ย เป็นเพราะว่าอันดับแรกเรายังไม่รู้ปัญหาของลูกค้าค่ะ พอเราเนี่ยไม่รู้ปัญหาของลูกค้านะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะเอาสิ่งเหล่านั้นมาทำเป็นคอนเทนต์ได้นะคะ หลักการที่ถามว่าทำไมจำเป็นถึงจะต้องรู้ว่าปัญหาของลูกค้าเราเนี่ยคืออะไรนะคะ เขามีปัญหาในเรื่องอะไรก่อนเนี่ย เราจะได้เอาสิ่งเหล่านั้นนะคะมาทำเป็นคอนเทนต์นะคะ เพราะว่าเวลาที่ก่อนที่ลูกค้าเนี่ยเขาจะเข้ามาซื้อสินค้ากับเรานะคะ เริ่มต้นเลย เขาก็จะเข้ามาดูนะคะ ในสิ่งที่มันเป็นเกี่ยวกับปัญหาของเขาก่อนนะเขาถึงจะเข้ามาดูนะคะ ดังนั้นนะคะหลักการคือเริ่มต้นด้วยปัญหา เดี๋ยวครูแก้วจะมาบอกในข้อต่อไปนะคะ นี่คือเคล็ดลับในการขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขายปลีกขายยังไงนะคะ คือขายดีมากนะคะทุกคน เพียงแค่เอาเคล็ดลับนี้ไปทำนะคะ รู้ปัญหาของลูกค้ายกตัวอย่างเช่น วันนี้นะคะ ถ้าเกิดเราขายสินค้าที่ช่วยรักษาสิวอย่างนี้เราก็รู้แล้วว่าลูกค้าของเราเนี่ยโอเคแน่นอนนะคะ วัยรุ่นนะคะชอบมีปัญหาในเรื่องสิว แล้วก็พอวัยที่ประมาณ 30 นะคะ 40 ขึ้นไป เริ่มมีปัญหาเรื่องผิวแห้งริ้วรอยนะคะ แบบนี้นะคะ พอลูกค้าที่อายุประมาณ 40-50 ขึ้นไปอะไรเกิดขึ้นคะ ทีนี้แหละนะคะ ก็คือจะมีโรคต่างๆตามมานะคะ ดังนั้นเราจะต้องรู้นะคะ ปัญหาของลูกค้าในข้อนี้ก่อนนะคะ ว่าเขามีปัญหาในเรื่องอะไรเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ครูแก้วจะมาให้วิธีการนะคะว่าแล้วจะต้องทำยังไงนะคะ นั่นก็คือพอเรารู้ปัญหาของลูกค้าแล้วค่ะ ทีนี้ถึงขั้นตอนนะคะของการที่เรียกว่าเปิดใจนะคะ เปิดใจลูกค้าหรือว่าเปิดแผลของลูกค้าก่อนนะคะ เปิดแผลหลักการนะคะทุกคน การเปิดใจหรือว่าการเปิดแผลลูกค้าเนี่ยมันก็คือว่า เราจะต้องรู้ว่าลูกค้ามีจุดเจ็บด้านไหนบ้าง ลูกค้ามีความกังวล มีความกลัวในด้านไหนบ้าง อย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะครูแก้วได้ยกตัวอย่างไปว่า ถ้าเรารู้ปัญหาในเรื่องของว่าลูกค้ามีปัญหาในเรื่องของสิวอย่างเงี้ย เราก็นี่เลยนะคะ จุดเจ็บของลูกค้าคือเป็นสิวนะคะ สิวเยอะหน้าพังไม่มีความมั่นใจนะคะ เปิดแผลหรือว่าเปิดใจลูกค้าถามลูกค้าก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใครที่มีโอกาสได้คุยกับลูกค้าในช่องทางของ Inbox นะคะ ถ้าเป็นในช่องทางของ Inbox เนี่ย เวลาที่มีลูกค้านะคะ เขาทักเข้ามา ถามสินค้าเราว่า เอ้ย สินค้านี้ราคาเท่าไหร่นะคะ เริ่มแรกครูก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ แสดงความเชี่ยวชาญก่อน อย่าเพิ่งขายนะคะ อย่าเพิ่งบอกว่าราคาเท่านี้เท่านี้อะไรแบบนี้นะคะ มันจะดูแบบง่ายเกินไปนะคะ ลูกค้าเขาต้องการคนที่รู้สึกว่าเขา เด็กคุยกับคนที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ หลักการที่เราจะทำตัวเป็นคนเชี่ยวชาญนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญนั่นก็คือถามลูกค้าค่ะว่าลูกค้ามีปัญหาในเรื่องอะไร ทำไมถึงสนใจสินค้าตัวนี้อะไรแบบนี้นะคะ ลองถามเข้าไป ยิ่งเราถามมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งรู้ข้อมูลลึกมากเท่านั้น และมันจะทำให้เราเนี่ยปิดการขายได้ง่ายมากๆ ยกตัวอย่างแบบนี้นะคะ เวลาที่เราไปร้านขายยา สมมุติว่าเราเป็นเภสัชแล้วกันนะคะ แล้วเราไปร้านขายยาเนี่ย ร้านขายยาเขาก็จะถามว่า เราเป็นอะไรมา มีอาการยังไง เขาก็จะให้ลูกค้าเนี่ยที่มาซื้อยาใช่ไหมคะ เขาก็จะให้ลูกค้าคอยบอกว่า อ๋อ อาการเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นแนะนำเขาไปก่อนว่า อ๋อ เรามีสินค้าตัวนี้นะ ช่วยเรื่องนี้เรื่องนี้นะคะ ช่วยเรื่องสิว รักษาสิวกี่วันหายนะคะ เสร็จแล้วทีนี้นะคะทุกคนก็คือว่า ถามได้ข้อมูลลูกค้าหมดแล้วเรียบร้อยนะคะได้ข้อมูลลูกค้าหมดแล้วเรียบร้อยค่ะทีนี้ค่ะคือถามว่าลูกค้า ถ้าลูกค้ามีปัญหาในด้านนี้นะคะลองใช้สินค้าตัวนี้ดูไหมคะเพราะว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่ขายดีมากๆเลยนะคะในร้านของเราแล้วที่สำคัญนะคะมีลูกค้าเนี่ยหลายคนมากๆที่ซื้อสินค้าตัวนี้ไปใช้แล้วแล้วได้ผลนะคะพอเราบอกว่าได้ผลปุ๊บนะคะถ้าเกิดใครที่ขายใน inbox นะคะข้อนี้คือส่งรีวิวให้ลูกค้าดูนะคะทุกคนส่งรีวิวดังนั้นนะคะสำคัญมากๆนะคะการที่เราเป็นแม่ค้าออนไลน์เนี่ย เราจะต้องมีรีวิวเตรียมเอาไว้ด้วยนะคะรีวิวสำหรับที่ผลลัพธ์ของลูกค้านะคะว่าลูกค้าคนที่เคยใช้ไปแล้วคนที่ ใช้สินค้าตัวนี้ไปแล้วเนี่ยแล้วมีรูปภาพให้เขาได้ดูด้วยนะคะยิ่งดีเลยนะคะหรือถ้าเกิดไม่มีรูปภาพนะคะก็สามารถเอาเป็นแบบ inbox ก็ได้นะคะ เวลาที่เราเนี่ยขายสินค้าใช่ไหมคะแล้วก็เก็บข้อมูลลูกค้าไว้แล้วเวลาที่ลูกค้าซื้อสินค้ากับเราไปแล้วเนี่ยเสร็จแล้วนะคะทีนี้คือให้เราเนี่ยทักไปหาลูกค้า นะคะทักไปหาลูกค้าว่าคุณลูกค้าคะใช้สินค้านี้ไปแล้วนะคะ1อาทิตย์ไปแล้ว1เดือนไปแล้วเป็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนะคะให้เรานะคะเก็บผลลัพธ์นี้เอาไว้ค่ะแล้วแคปเอาไว้นะคะแล้วมาทำเป็นรีวิวนะคะเวลาที่ลูกค้าเนี่ยเขามีปัญหาเวลาที่ลูกค้าเขาแบบมาซื้อของนะคะเขาต้องการคำยืนยันจากรีวิวนี่แหละนะคะมันจะทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจง่ายมากขึ้นนะคะในข้อนี้ดังนั้นนะคะทุกคนหาจุดเจ็บของลูกค้าให้เจอค่ะแล้วขุดคุยนะคะถามความเจ็บปวดความผิดหวังของเขาให้ได้นะคะทำไมเขาถึงจะต้อง ใช้ยาตัวนี้อะไรแบบนี้ใช้ครีมตัวนี้ใช้ครีมรักษาสิวตัวนี้ยารักษาสิวตัวนี้อะไรแบบนี้นะคะทุกคนอันนี้คือยกตัวอย่างนะคะ ถามเขาว่าเพราะอะไรอ๋อเขาก็จะบอกว่าเพราะว่าไม่มีความมั่นใจเลยใช้มากี่ยี่ห้อแล้วนะคะก็คือไม่เห็นผลเลยอะไรแบบนี้เราถามเราคุยนะคะยิ่งคุยได้มากเท่าไหร่ยิ่งเปิดใจลูกค้าได้มากเท่านั้นนะคะหลักการแรกๆนะคะก่อนที่เราจะ เปิดการขายได้เราจะต้องเปิดใจให้ได้ก่อนนะคะเปิดใจลูกค้าคือการคุยนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการคุยกันมีการตอบโต้กันนะคะทุกคนสิ่งเหล่านี้แหละค่ะคือการเปิดใจแต่ถ้าเกิดเราถามลูกค้าไปลูกค้าไม่ตอบถือว่าเปิดใจไม่ได้นะคะถ้าเปิดใจไม่ได้ก็ปิดการขายไม่ได้เช่นกันนะคะดังนั้นวันนี้นะคะก่อนจะปิดการขายเปิดใจให้ได้ก่อนค่ะเมื่อเปิดใจได้แล้วค่ะเปิดแผลของลูกค้านะคะทุกคน เจ็บปวดอะไรมานะคะ ผิดหวังอะไรมาแล้วเขาต้องการอะไรนะคะเขาอยากให้หน้าเขาใสนะคะ ทีนี้แหละนะคะ เอาสินค้าของเรานะคะ ไปตอบโจทย์เขาอ๋อ ลูกค้าคนนี้มีปัญหาในเรื่องของการเป็นสิว ลูกค้าคนนี้มีปัญหาในเรื่องของความไม่มั่นใจ ลูกค้าคนนี้มีปัญหาในเรื่องของการใช้มาหลายอย่างหลายยี่ห้อหลายแบรนด์แล้วก็ยังไม่เห็นผล ทีนี้ค่ะ ขั้นตอนนะคะ คือการขยี้แผลค่ะทุกคน หลักการขยี้แผลนะคะ คืออย่างนี้เลย สมมุติว่าคุณลูกค้าค่ะ ถ้าลูกค้า ใช้มาหลายยี่ห้อแล้วนะคะ ใช้มาหลายยี่ห้อแล้ว แล้วยังต้องออกไปเจอหน้าเพื่อนนะคะ คือเอาง่ายๆว่าหลักการขยี้แผลก็คือคำที่ลูกค้าพูดนั่นแหละนะคะ ลูกค้าพูดอะไรมาแล้วก็แค่พูดคำนั้นนะคะ ให้เหมือนกับว่าเราใส่ใจเขาอะ เราคุยกับเขานะคะ เราคุยกับเขา เราใส่ใจเขา เราเอาคำที่เขาพูดมาให้เราฟังนี่แหละนะคะ มาพูดซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่ออะไร เพื่อขยี้แผลนะคะ ขยี้ให้เขารู้สึกแบบว่าเจ็บๆคันๆนิดๆนะคะทุกคน <laughs> เสร็จแล้วนะคะ เราค่อยใส่ยารักษาแผลนะคะ ในข้อนี้ แล้ววิธีการนะคะ ใส่ยารักษาแผลนั่นก็คือทำยังไง ใส่สินค้าของเราค่ะ และบอกให้เขาว่าคุณลูกค้าค่ะ เนี่ย มีคนนึงนะคะ มาเหมือนกันเลยนะคะ ยกเคสตัวอย่างไปเลยนะคะ เป็นเหมือนกันกับลูกค้าเลยค่ะ อย่างที่บอกว่าให้เตรียมรีวิวไว้นะทุกคน ครูแก้วบอกเลยว่าให้เตรียมรีวิวไว้นะคะ ในข้อนี้เนาะ เนี่ยมีคนเป็นเหมือนกันกับลูกค้าเลยนะคะ แล้วเขาเนี่ยใช้สินค้าตัวเนี้ย เขา ใช้ไป7วันนะคะ 1เดือนอะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วเขาหาย เนี่ยผลลัพธ์นะคะ ส่งให้เขาดู นี่คือผลลัพธ์ของลูกค้าคนนี้เลยนะคะ แล้วไม่ใช่คนเดียวนะคะ มีหลายคนมาก มันจะทำให้เวลาที่เราส่งรีวิวให้ลูกค้าดูเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยปิดการขายได้ง่ายมากๆนะคะ และนี่แหละนะคะ คือวิธีการขยี้แผล แล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็บอกว่าอ่ะสินค้าตัวนี้นะคะ สามารถแก้ปัญหาได้จริงๆนะ สินค้าตัวนี้สามารถแก้ปัญหาได้จริงๆนะคะ ไม่เชื่อนะคะ ต้องลองเองนะคะ ในข้อนี้เพราะว่าหลายๆคนเนี่ย เขาก็อยากลองอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขามีปัญหามานะคะ เขามีปัญหามาดังนั้นนะคะ วันนี้อันดับแรกนะคะ เราจะต้องรู้อย่างที่บอกเลยว่าลูกค้านะคะ มีปัญหาในเรื่องอะไร อันนี้คือเราจะต้องรู้นะคะ การที่เราจะรู้ได้คือเราต้องเปิดนะคะ เปิดใจลูกค้า พอเปิดใจได้เปิดแผลลูกค้า พอเปิดแผลลูกค้าได้นะคะ ขยี้แผลลูกค้า พอขยี้แผลลูกค้าได้ ใส่ยารักษาด้วยสินค้าของเราค่ะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ ปิดการขายนะคะทุกคน ขั้นตอนสุดท้ายง่ายๆเลยนะคะ คือปิดการขายด้วยการจำกัดเวลา หลักการของการปิดการขายด้วยการจำกัดเวลานะคะ ไม่ว่าจะ ซื้อภายในนะคะ1วันนี้โปรโมชั่นนี้นะคะพิเศษสุดๆภายใน เที่ยงคืนนี้เท่านั้นภายในวันนี้เท่านั้น หมดแล้ววันนี้หมดแล้วหมดเลยไม่มีโปรนี้อีกแล้วนะคะนี่คือการจำกัดเวลานะคะ แล้วก็จำกัดจำนวนด้วยนะคะหลักการจำกัดจำนวนคือสินค้านี้นะคะลูกค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ บอกเขาไปแบบนี้นะคะแล้วเขาจะตัดสินใจ ที่จะซื้อทันทีเพราะอะไรคนกลัวพลาดนะคะเจอสินค้าดีแล้วอ่ะอยากจะลองแล้วอ่ะมีผลลัพธ์มีรีวิวให้เราเห็นแล้วอ่ะ แล้วสุดท้ายเนี่ยพอแม่ค้านะคะไปจำกัดเวลาเขาไปอีกว่าเฮ้ยมีจำนวนจำกัด เวลาก็จำกัด หมดโปรหมดแล้ววันนี้นะคะโอนภายในเที่ยงคืนนี้อะไรแบบนี้นะคะโอนภายในเที่ยงคืนนี้หมดเที่ยงคืนนี้คือไม่ได้ราคานี้อีกแล้วอะไรประมาณนี้นะคะจำกัดราคาจำกัดจำนวนนะคะจำกัด เวลานะคะทุกคนบอกเลยนะคะสุดท้ายแล้วค่ะปิดการขายนะคะแค่นี้นะคะทุกคนเอาไปทำดูง่ายไหมคะทุกคนครูแก้วว่ามันไม่ยากนะคะแต่ขอแค่ว่าเราเนี่ยจะต้องทำความเข้าใจในเรื่องนี้แค่นั้นเองนะคะหวังว่านะคะวันนี้ที่ใครที่ได้เข้ามาฟังเนี่ยจะได้รับประโยชน์จากสิ่งนี้มากๆนะคะจะได้รับประโยชน์มากๆอย่าลืมเอาไปทำนะคะแล้วใครคิดว่ามีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ใครที่อยากจะเข้ามานะคะ มาเรียนรู้สดๆพร้อมกันนะคะก็อย่าลืมกด See First นะคะหรือว่ากดดาวเอาไว้นะคะปักหมุดเอาไว้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวมาพบกันนะคะกับเคล็ดลับดีๆเทคนิคการขายของออนไลน์นะคะสำหรับมือใหม่แม่ค้าออนไลน์นะคะ ขายดีทุกคนแน่นอนนะคะเพราะว่าครูแก้วคือแบบว่าเรียนเยอะมากนะคะศาสตร์ของการขายจริงๆมีอีกเยอะมากนะคะครูแก้วก็ทยอยนะคะเอาเคล็ดลับดีๆมาบอกมาส่งต่อทุกคนนะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะทุกคนไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ